วิธีการเพิ่มกำลังบุญให้กับตนเอง ลักษณะของจิตที่อยู่ในกุศล มีความจำเป็นที่เราท่านควรมี และควรระลึกได้สม่ำเสมอ เพราะวันเกิดนั้นยังพอรู้ แต่วันตายไม่มีใครรู้ได้ หากขณะจิตสิ้นใจ เป็นขณะที่เรามีจิตอยู่ในกุศลก็สบายไป แต่ถ้าหากขณะนั้น กุศลกรรมมีกำลังมากกว่า ถือว่าเราประมาทพลาด ตกอบายภูมิได้ง่ายๆ ถึงแม้ท่านจะสร้างกุศลมาชั่วชีวิต อกุศลกรรม สามารถมาชิงดำ ปิดบุญปิดประตูอบายภูมิก่อน ก็อาจเป็นได้ การระลึกถึงกุศลผลบุญไว้ จนจิตเกิดเป็นนิสัยความเคยชิน จึงมีแต่ผลดีมากกว่าผลเสียแน่นอน อย่างน้อยสิ่งที่เราได้รับคือความสุขใจ กุศลความสุขใจที่เห็นได้ชัด ปราศจากอวกิเลส คืออกุศลอันเกิดจากการให้ทาน ที่สละโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ไม่ใช่สิ่งที่พิสดารเหนือโลก ต้องมีตาทิพย์ถึงมองเห็น ใช้ใจค่ะ ใช้ใจไปสัมผัสรู้สึก ถึงความสุขที่เกิดขึ้นในขณะนั้น จะมีอาการปิติ ดีใจ ปลื้มใจ ขนลุก น้ำตาไหล แตกต่างกันไปตามที่ตนเท่านั้นรู้ และสัมผัสได้ ถึงแม้ท่านอาจจะปิดทองลูกนิมิต เพียงหนึ่งครั้งในชีวิต บริจาคเงินช่วยเหลือคน และสัตว์ผู้เดือดร้อนเพียงหนึ่งครั้ง แต่เมื่อคิดถึงทีไร ความรู้สึกมีความสุข ภาพดีๆในความทรงจำขณะนั้น ได้ย้อนกลับมา กระแสบุญจะเกิดขึ้นอีก ไม่มีวันหมดเหมือนน้ำมันรถ หมดแล้วต้องเติม แต่บุญเมื่อเราคิดถึงอีกกี่ครั้ง จะผ่านมาแล้วอีกกี่ปีก็ตาม แสงบุญจะคืนกลับมาอย่างเราอีกครั้ง มาหล่อเลี้ยงใจเราให้ผ่านพ้น จากวันที่เหนื่อยล้าในการดำเนินชีวิตทางโลก การทำบุญทำทานใดๆ เหตุผลที่พระศาสดานั้น ให้เราทำไม่ใช่เพียงเพื่อ การรู้จักสละเท่านั้นค่ะ แต่ให้เรามีความสุขในกุศลนั้นๆไม่เสื่อมคลาย กุศลตัวเดียวจะนำเราไปยังภพภูมิที่สูงขึ้นได้ กุศลที่เกิดจากความเต็มใจ ตั้งใจกระทำ อารมณ์ความสุขปิติ ที่เกิดมันอยู่ในจิตในใจเรา เป็นสิ่งที่ไม่มีใครมาช่วยชิงไปจากเราได้ เราสามารถนำมาระลึกยิ้มมีความสุขได้ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าใด ความสุขนั้นไม่เคยลดลง นั่นคือผู้ที่อยู่บนสวรรค์คนเป็น การเป็นอยู่ในภพมนุษย์ ไม่มีสิ่งใดยั่งยืนเท่ากับการพลัดพรากจากกัน การสูญเสีย ที่เกิดขึ้นทุกลมหายใจเข้าออก ทำไมเราไม่เลือกที่จะอยู่กับความสุขให้ได้มากที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ คิดดี พูดดี ทำดี ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือกัน เท่าที่จะทำได้ ให้อภัย ให้โอกาสซึ่งกันและกันได้มีหนทาง ได้มีโอกาสแก้ไข เพราะไม่มีใครเกิดมาแล้วไม่เคยทำอะไรผิดแม้แต่ครั้งเดียว คงไม่เคยมีใคร ไม่เคยพลาดเลยในชีวิต แม้สักครั้งเดียว รักกันไว้เถิด สาธุค่ะ ผลลัพธ์อันน่าอัศจรรย์ ของการทำสมาธิก่อนนอน ก็น่าจะมีหลายท่าน ที่ไม่รู้ว่าการทำสมาธินั้น ไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิหลับตา เอามือประสานกันไว้บนตัก และสมาธิก็ไม่ใช่เรื่องของศาสนาพุทธเพียงอย่างเดียว ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ก็สอนให้ฝึกสมาธิด้วยกัน ซึ่งก็เหมือนกับทุกศาสนา สอนให้เราเป็นคนดีนั่นแหละค่ะ การทำสมาธิคือการทำจิตใจให้สงบมั่นคง แน่วแน่ ในช่วงระยะหนึ่ง เพื่อให้ผู้ทำสมาธิเกิดความสงบรู้สึกตัว และก็มีสมาธิ เหตุที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ฝึกสมาธิก็เพราะ จิตเป็นสิ่งที่ควบคุมยาก ธรรมชาติจิตของคนเรา มักมีอารมณ์รักโลภโกรธหลง เป็นเครื่องปรุงแต่งจิตให้ฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลา จึงต้องควบคุมจิตด้วยสมาธิ และซึ่งเมื่อทำสมาธิไต่ตองแล้ว ก็จะเกิดปัญญารอบรู้ รู้ทั้งปัญญาทางโลก และก็ปัญญาทางธรรม เพราะฉะนั้นการทำสมาธิ จึงไม่ได้ถูกจำกัดด้วยศาสนาท่าทาง เวลา พื้นที่ หรืออะไรก็ตาม การทำสมาธิ สามารถทำได้ทุกที่ ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นการนั่ง นอนยืนหรือเดิน ก็สามารถทำให้จิตเกิดเป็นสมาธิได้ ส่วนเรื่องของเวลาก็ไม่ได้มีข้อจำกัด ว่าเวลาไหนควรทำ เวลาไหนควรทำเป็นระยะเวลานเท่าใด เพราะการสมาธิ ขึ้นอยู่กับจิตที่ตั้งมั่นของแต่ละคน และถ้ายังไม่รู้ ก็รู้เถอะค่ะว่า การทำสมาธินั้นมีประโยชน์ที่มากกว่าบุญ ในทางที่ส่งผลต่อร่างกาย ก็ได้แก่สมองทำงานดีสุขภาพดี ส่วนด้านจิตใจก็เช่นกันค่ะ มีจิตผ่องใส หายเครียด ทำให้ใจเย็นขึ้น และก็มีสติ ซึ่งประโยชน์เหล่านี้ เราจะได้รับเต็มๆจากการทำสมาธิ แม้จะทำสมาธิเวลาไหน แต่การทำสมาธิก่อนนอนเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะนอกจากจะได้ประโยชน์ของสมาธิไปเต็มๆ การทำสมาธิก่อนนอน ก็ยังส่งผล ต่อการหลับของเราโดยตรงด้วย เพราะสิ่งแรกที่จะเกิดเป็นสมาธิแห่งจิต ก็คือการหลับ คล้ายๆอาการเคลิ้มเหมือนจะหลับและหลับไปในที่สุด การทำสมาธิก่อนนอนนี้ อาจทำให้ท่านนอนไปเลยก็ยังได้ ซึ่งก็ไม่ได้จำกัดท่าทาง ว่าจะต้องนอนแบบไหนอย่างไร แค่ท่านอยู่ในอิริยาบถของการนอนที่สบาย ตั้งจิตให้มั่น สงบ กำหนดลมหายใจไปเรื่อยๆ ซึ่งหากมีช่วงใดที่จิตเตลิดไป ก็ให้รีบดึงกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ พิจารณาจิตไปเรื่อยๆ แบบนี้จนกระทั่งนอนหลับ พอหลับแล้วสมาธิ ก็จะเกิดขึ้นในขณะที่นอนหลับได้เอง และเมื่อสมาธิเกิดขึ้นขณะที่นอนหลับ กายจะเบา จิตก็เบา เป็นการพักผ่อนอย่างมีประโยชน์ที่สุด แต่ความรู้สึกจะเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น เพราะจิตมีสมาธิอ่อนๆ สติเกิดขึ้น ตื่นขึ้นภายในกลายเป็นสมาธิ ซึ่งจะช่วยให้นอนหลับเร็วขึ้น และหากเราฝึกสมาธิในลักษณะอย่างนี้ จนจิตเกิดความชำนาญแล้ว หลังจากการหลับ ก็จะเกิดเป็นสมาธิขึ้นมาได้เอง การทำสมาธิก่อนนอนแบบนี้มีประโยชน์มากๆ เพราะแทนที่จะนอนหลับทิ้งเปล่าๆ หลับบ้าง ไม่หลับบ้าง สู้ให้สมาธิเกิดขึ้นในขณะหลับ จะเป็นผลดีต่อการพักผ่อน ทางร่างกายจะได้พักผ่อนเต็มที่ เลือดลมหมุนเวียนได้สะดวกไม่ฟุ้งซ่าน จิตก็นิ่ง ไม่ฝันพร่ำเพรื่อ ไม่หลับหลับตื่นตื่น ไม่กังวล ตื่นเช้ามาก็สดใส ไม่ง่วงไม่ซึม มีพลังต่อสู้กับวันใหม่ได้อย่างแจ่มใสมากขึ้นอีกด้วย และที่สำคัญ อย่าคิดนะคะว่าการทำสมาธิเป็นเรื่องยาก หรือจะมีแต่คนแก่ทำกันเท่านั้น เพราะเพียงแค่เรากำหนดลมหายใจ ตั้งจิตให้มั่นสักชั่วครู่ มันทำไปเรื่อยๆ เริ่มจากน้อยๆ ไปหามาก สุดท้ายแล้วประโยชน์ ก็ไม่ได้ตกอยู่ที่ใคร นอกจากตัวของเราเอง